วัลลซีซับบะฮาฮุวะอิตติบาอุลอะฮวา นะครับและเชคซาลาห์บอกว่า และสิ่งซึ่งทำให้สาเหตุของมันนะครับ ทำให้เกิดนะฮะเกิดการโต้เกิดการฟิรอกได้เนี่ย สาเหตุของมันก็คือการ ปฏิบัติตามอารมณ์ของตัวเองคือเอาอารมณ์เหนือหลักการ คือการที่เอาอารมณ์เหนือหลักการเนี่ยจะเป็นสาเหตุไปสู่การโต้เถียง และก็เป็นสาเหตุไปสู่การแตกแยก เอาอารมณ์เหนือหลักการ คือ หลักการมาไม่พอ ก็มันไม่เข้ากับสติปัญญา เหมือนเวลาเราไปโต้กับอาชัยรอหรือว่าโต้กับกลุ่มอุตริกรรมหลายๆอย่างเราถามคำเดียวว่ามีหลักฐานไหม มีหลักฐานไหมที่ทำเนี่ยมีหลักฐานไหม ก็ไม่มีแล้วมีหลักฐานไหนห้ามนี่ใช้อารมณ์แล้ว คืออิสลามอ่ะหลักฐานห้ามก็คืออะไรไหมก็คือคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่า อิสลามเนี่ยสมบูรณ์แล้ว มันไม่มีอะไรต้องต่อเติมนี่คือหลักฐานห้ามในการที่จะคุณไปสร้างสิ่งใหม่ๆ ฉะนั้นถ้าเอาอารมณ์เหนือหลักการเนี่ยคือไม่ยอมแหละ ถึงแม้ว่าเราจะต้องการหลักฐานอะไรยังไงก็ตามไม่มีหลักฐานอะไรก็จะใช้อารมณ์ ก็อยากจะทำก็จะทำฉะนั้นแบบนี้มันจะนำพาไปสู่การโต้เถียงเพราะไม่ยอม พอหัวใจไม่ยอมแล้วนะโต้เถียงเสร็จแล้วก็เกิดฟิร็อก เกิดการแตกแยก นะครับ ฉะนั้นสาเหตุของมันคือตามอารมณ์ ว่ามันกานะฮาวาฮูตาบิอันลิมาจาอะบิฮิรรอซูลุ ใครก็ตาม ที่อารมณ์ของเขานั้น จาบิอันปฏิบัติตามหรือว่าคล้อยตามลิมาจาบิฮิรอซูลจากสิ่งที่นบีมุฮัมมัดนำมา ฟะอินนะฮูลายะกูนุอินดะฮุชักกุนวะลามิราอุนวะลาญิดาลุนวะลากุซูมะ ฉะนั้นคนแบบนี้ความสงสัยจะไม่เกิดขึ้นกับเขา คนที่เอาอารมณ์ปฏิบัติตามหลักการ คือกดอารมณ์และตามหลักการที่นบีนำมาจะไม่เกิดความสงสัยใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหนก็ตามนบีขึ้นมิรอจก็เชื่อนบีอาบน้ำละหมาดตดและอาบน้ำละหมาดก็เชื่อนบีทำอะไรนบีละหมาดเขานบีละหมาดนู่นนบีละหมาดนี่นบีผ่าดวงคือเชื่อหมดเพราะว่าอารมณ์มันถูกกดจากสิ่งที่นบีนำมา ฉะนั้นคนแบบนี้ไม่มีข้อสงสัยเลย หลักการศาสนาเนี่ยเชื่อหมดเลย วะลามิเราะแล้วก็ไม่มีการโต้เถียงด้วยไม่ต้องมานั่งโต้เลย ว่ามันจริงไหมหรือไม่จริงหรืออย่างไรสติปัญญามันใช้ไม่ได้ หรือว่ายังไงไม่มีเลย นะครับลิอันนะฮูมุซัลลิมุลมุงกอดุนเพราะว่าเขานั้นน่ะคือยอมรับน้อมรับและปฏิบัติตาม จากสิ่งที่นบีนำมาเลย กอละตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า ฟะอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดังฟะมันตะบิอะฮุดายะฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน นะครับในบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำฮุดามาอันนี้เป็นอายะกุรอานที่เชคศอเลห์ยกมานะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำฮุดาคือนำแนวทางคือนำทางนำมาให้ นะครับฟะมันตะบิอะฮุดายะใครก็ตามที่ปฏิบัติตามทางนำนั้นก็คือสุนนะนบีก็คือกุรอานฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมมันไม่เกิดความหวาดกลัวกับคนแบบนี้ วะลาฮุมยะฮซะนูนแล้วก็ไม่เกิดความเสียใจด้วยนักวิชาการบอกความหวาดกลัวนั่นหมายถึงว่าในดุนยาเนี่ย ในดุนยาไม่มีสิ่งใดทำอันตรายเขาได้ และในอาคิเราะห์เช่นเดียวกันวะลาฮุมยะฮซะนูน และเขาพอบั้นปลายชีวิตเนี่ย วันที่เขาต้องไปเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาไม่เสียใจ นะครับอันนั้นคือบุคคลที่ ปฏิบัติตามทางนำที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล ไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ เชคศอเลห์ก็ยกมาอีกอายะหนึ่งในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะที่38ฟะมานิตตะบะฮุดายะใครก็ตามที่เอาอารมณ์ ตามแนวทางหรือว่าตามทางนำนะครับฟะลายะดิลลุวะลายัชกอ เขาคนนั้นจะไม่หลงทางพี่น้อง คือไม่หลงทางไม่บิดเบือนศาสนาวะลายัชกอและไม่เกิดความยากลำบาก เพราะอะไรคนที่อยู่บนทางนำเนี่ยหรือว่าคนที่อยู่บนแนวทางสุนนะท่านนบีเนี่ย คือหัวใจมันสงบนะ อย่างเนี้ยเขาทะเลาะกันเยอะแยะมากมายถามว่าเราสงบไหมเราสงบ หลักการของเราคืออะไรอะ ละหมาดมัสยิดไม่ได้ก็ละหมาดที่บ้าน ทำไอ้นู่นไม่ได้ก็ทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นไม่ได้มีอะไรขัดแย้งอะไรกับใครเลย คือหัวใจมันสงบเลยไม่ต้องไปโต้เถียงอะไรกับใครด้วยเพราะมีที่มาและมีที่ไป ใช่ไหม คนที่ไม่มีที่มาแล้วก็ไม่มีที่ไปมันก็จะต้องหาหลักฐานต้องหาหลักการต้องหาข้อยุติในประเด็นนั้นๆอย่างน้อยที่สุดก็ต้องตามบรรดาอุลามะ มันก็จะเกิดความสับสนในเรื่องของหัวใจ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้อารมณ์ล่ะ ไม่ได้สิจะละหมาดที่บ้านได้ยังไงต้องละหมาดมัสยิด ต้องทำโน่นต้องทำนี่ต้องทำตามอารมณ์เกิดความยากลำบาก อ่ะมีคนถามเอาหลักการมาจากไหนอ่ะไม่มีก็ต้องวิ่งเต้นหามาให้ได้ ถึงแม้ถึงขั้นว่าโกหกหลักการก็มี บิดเบือนหลักการก็มีเพื่อที่ให้อารมณ์ของตัวเองนั้นถูกต้อง เกิดความยากลำบากพี่น้อง พยายามหาหลักฐานมาค้ำ เหนื่อยไหมเหนื่อยนะคนทำบิดอะห์เหนื่อยทำคนมอลิดนบีเนี่ยหาแทบตายไปเอาอะไรฮะ อายามิลละไปดูสิในหลักการในหลักฐานบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้รำลึกถึงวันเวลาของอัลลอฮ์นี่ไงหลักฐาน เอามาโอ้โหกว่าจะหามาเจอนี่ลำบากเลย แต่สำหรับคนที่ตามแนวทางนบีเนี่ยสบาย ทำไมฮะ ไม่ต้องอะไรเยอะมากเลยนะเพราะว่าเรามีที่กลับเรามีที่มามีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของอะกีดะห์พี่น้อง หนังสือเล่มนี้จะพูดนะครับเน้นโฟกัสไปในเรื่องของอะกีดะห์ คน